มึง
มึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยกูดิ
ขอดูกำแพงเมืองจีนหน่อย
เอ้ย
เย้เย้เอามาทำอะไรอ่ะเอามาขัดเอามาขายหัวนมเหรอ
แทนไอ้ อืม
เอาขายหัวนมหัวนมบอดเอาขายหัวนม
ลองขัดอารมณ์ อารมณ์บ้านไหนเขาเอาไขควงขัดอยากรู้จริง
เอา
ฮะ
อ๋อคือเอาไปซ่อมฟันเอาไปซ่อมฟันฟันมันโหว่เอาไปซ่อมฟันใช่ไหมล่ะ
เอา ฮะ ฟ้าครับแทนไอ้หลามได้ป่าวะ
เย้เย้
อย่างเงี้ยอีโมอ่ะ
เย้เย้เย้มโนไงอันเนี้ย ถุง JIB นี่มันน่าแบบเอาบอกพี่ปอเอาสปอนเซอร์ออกเนาะ
อืม อะไรครับไม่เกี่ยวครับ JB
ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไร
ไม่รอไม่รอถุงมันก็เป็นแค่ถุงอ่ะมันเป็นแค่เศษพลาสติกธรรมดา
อันนี้อาบน้ำยังเนี่ยทำไมดูเสื้อแบบสกปรกไงไม่รู้อะ
อะไรครับเสื้อสกปรกเลยครับนนทวัฒน์เอ็นทีครับให้
เอ๊ะอะไรอะอะไรอะอะไรอะเสื้ออะไรอะ
เสื้อสะอาด อะไรนนทวัฒน์เนี่ยครับ
อ๋ออาบน้ำบ้างปะเนี่ย
อาบแล้วนะครับ
ไหนดูจักรแลหน่อย อาบจริงเปล่า
อืม คมเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะ ตัดควยเหรอตัดควยตัวเองอะ
อืม มันอยากปาดคอใครหรือเปล่าวะเฮ้ยใจเย็น
เอ๊ะ
วัยรุ่นใจเย็น
เย็ด เย็ดเย็ดเท่อะหล่อ เขาจะไหวหล่อเกิน หยีโคตรสกปรกอะ
อะไรเฮ้ยปากตัวเองดีตายอ่ะ
สกปรกอะ
อันนี้เปลี่ยนเสื้ออย่างเดียวป่ะครับน้ำไม่อาบใช่ไหม
น้ำอาบแล้วครับผมโทษทีนะ
อืมอืม อ๋อ
อยากคุยกับพี่ตอดอยากคุยกับพี่ตอดอะ
เล่นเกมอยู่ครับ
ดี
เข้าประเทศไปเลยเข้าประเทศไปเลยอยากคุยก็เข้าประเทศมา
ไม่
กระจอก
เอา
อุ้ย ไม่ถึงว่ากลัวเหรอครับคุณไม่กล้าเข้าประเทศ
เป็นไงพี่ ตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ต้องมาต้องตั้งไงอะต้องตั้งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เอาถุงออกก่อนอย่างแรกอะ
ไม่เอาอย่างเงี้ยแหละกันฝุ่นเกาะอะไรเงี้ย
ไม่หมายถึงว่าเอาถุง
อืม
JIB ออกก่อน
อ๋อถุงนู่นเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็ออกอย่างเงี้ยเอาไว้นั่นแหละสวยดี
<laughs> ตั้งแต่เมื่อวานละ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ยน้ำอาบแล้วทำอะไรต่อดีวะ อืม ตรวจรางวัลดีป่ะนะ วันที่อะไรอ่ะอุ้ยยังไม่ถึงนี่หว่า30ด้วยเฮ้ย อ๋อนั่นมุกหรือเปลือกหอยอะครับถามจริง
ไอบอลมันลา3 วันนะครับ
ครับแดกอะไรอะกินหมดแล้วอะทำอะไรอะ
เอาเคี้ยวอยู่
เออสภาพ
เคี้ยวแหนม ทำทรงเคี้ยวแหนมแต่เคี้ยวนม
อ๋อ อ๋อครับ อืม
เย็ดอันนี้สปอนเซอร์เข้าปะเนี่ย
ขอบคุณ ใช่ครับขอบคุณนะครับ อืม
สปอนเซอร์ทรงมโนอ่ะอันเนี้ย
อืม
เล่อันนี้มีสโลแกนปะ
นี่ครับ
อันนี้คือผมจะให้สโลแกนเขานะครับคืออะไรนะเล่กินแล้วฟันเหลืองกินทุกทีฟันก็จะหลอ
สัตว์เอาไปหนึ่งดอกไอ้เชี่ยนี่
<laughs>
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับชีวิตผมเป็นอะไรไม่รู้ว่าชอบแบบสีอะไรไม่รู้มันเป็นโชคชะตาเปล่า
เจ็ด
อะไรอะไรก็เหลืองไปหมดเลยอะ อืม
เหมือนสีฟันนะ
ฮะ ฮะไม่ใช่ครับฟันทองครับโทษที
<laughs> ฟันทอง
นี่ก็สีทองอะไรอะไม่
เจ็ดเจ็ดโชว์โชว์
โทษทีครับอะไรอะไรก็เหลืองหมด วันนี้ไม่ใช่นะครับวันนี้ขาว
เหลืองนะ
อืมขาวนะครับ
เหลืองเหลือง
หูแหกฟันตัวเองดูดิ พี่อ่ะนึกว่าลวดหนามที่บ้านสนิมเกิดหมดแล้วมั้ง ฮะ ถามจริงไอ้หลุยมึงเคลียร์ดิ เงี้ยทำดิทำเป็นป่ะ
ดูข้างหลังอ่ะดูข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ด
ทำไงอะ
เย็ดเย็ดเย็ดนะทำให้หน่อยดิ
ทำไม่เป็น
ทำให้หน่อยดิ
โอ้เล่นลิ้นกูละหนึ่ง
เอาทำให้หน่อยเร็ว
ได้กูส้นตีนไง
ทำให้หน่อย
คือกูส้นตีนกูไง
เร็วทำให้หน่อยดิ
นั่นไง
ได้ไหม
อะไรนะ ทำไม่เป็นอ่ะคือเอางี้เอาเมียมานั่งข้างๆทำให้ดูเลย
ทำให้หน่อย โอ้โหเมียกูเป็นผู้ชายนะ
มาดิ ได้หมดอะแค่นั้นแหละ เฮ้ยใครแม่งเปิดเพลงโดเรมอนวะ โตเป็นควายยังดูโดเรมอนอีกไอ้เหี้ย
ไอ้ล้ามันด่ามึงอ่ะ
ควายเอ้ยสภาพ
มันด่ามึงว่าโตเป็นควายยังดูโดเรมอนอีกได้หน้าหีเมีย
<laughs> อ้าวเฮ้ยหีมาจากไหน
น้ำฟันหรือร่องจะถามจริง
<laughs> คนเหี้ยเลย <laughs>
ไอ้บอกคนเหี้ยอะไรตัวอ้วนชิบหาย
ไอ้เหี้ย ฮะ
มึงเล็กมาก
กูจะไม่พูดนะ ใหญ่ครับ
ควายไรสัตว์เนี่ยมันบอกอ่ะ
ฮะ
คุยเลยอ่ะ
มึงพูดเอง
มาดิมาดิมาคุยดิมาคุย
มึงไปเคลียร์กันเองดีกว่ามั้ง
ไอ้บอกว่าตัวก็ดำไอ้เหี้ยลุกมาดิเอาดิ
เอาไอ้เหี้ยกูยังไม่พูดสักคำ
จริง ไอ้เหี้ยมันด่ามึงเสียเลย
เอ้ยกูว่า
จริงมันด่ามึงเสียมันด่ามึงยับอ่ะ มาแม่งดิ
มึงด่ากันเองแล้วมึงเก็บกดกันเองแล้วกูว่า
มึงด่ากูทำเหี้ยอะไร
มึงเก็บกดกันเองแล้วไอ้เหี้ยนี่รัดแหล
ฮัลโหลมึงด่าทำไม
ปากไม่ตอแหลบอกกูด่าไอ้เวน เออกูด่าทำไมหรอ หึ
แล้วมึงด่าทำไมเนี่ย สนิทนะมึงสนิทนะ
ก็ ธรรมดาครับโทษที
มึงสนิทนะ ไม่สนิทเสือกติดตลก
อยากแบบ อยากแบบ
ไม่เป็นไรอ่ะเอามากูว่าแล้วเป็นรูเหมือนที่ร่องฟันเลยเอามาขุดไหมน่ะ
อ้าวไอ้เชี่ยนี่กูสเตนกูได้ นอนหัดนอนมั้งนะขอบตาดำเกิ๊กเลย
รู้ละอันนี้รู้อยู่เลยอ่ะ
เออไม่ใช่แบบหาดูนู่นดูนี่เข้าไปทั่ว
ไม่มีอ่ะเนี่ยดูเดี๋ยวนะ
เฮ้อดูสภาพฟันตัวเองด้วยนะอย่าดูแล
นี่นะ
เอางี้นะดูแลสุขภาพตัวเองดีไม่พอแต่มาเสือกไม่ดูสุขภาพฟันนั่นก็เหี้ยนะ
ดูสภาพฟันตัวเองน่ะต้องเอาอะไรมาเสริมน่ะต้องเอาอะไรมาเสริมน่ะ
<laughs> เหลือง เหี้ย เหลืองเหมือนกูเลยควายเฮ้ยบอกกูเหลือง
มึงเหลืองอยู่คนเดียวบอกเหลืองเหมือนกูมันบ้าเปล่าวะ
<laughs> คนที่อะไรเลยบอกฟันตัวเองคนอื่นเหลืองไอ้เหี้ยตัวเองก็เหลืองไอ้ควายเอ้ย
ตัวเองก็เหลืองน่ะไม่รู้ด้วยไม่รู้เป็นอะไรโดนมดเจาะหรืออะไรน่ะ
เฮ้ย เสื้อตัวเมื่อวานเป็นสีดำอะกูจำได้
อาบนานแล้วอาบแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเดิมเลยเนี่ย
อาบแล้วไปข้างนอกมา
แล้วมึงจะบังกล้องเหี้ยอะไรมึงอายฟันเหรอ
ไม่ได้อาย
เอ้ยมึงก็อย่ามา
เอาขยับแล้วเนี่ย
เออมึงกลัวอะไร ฟันมึงเหลืองไม่พอกลัวอะไรวะ ไอ้เหี้ย
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
ไม่ยอมรับตัวเองอ๋อนั่งจิบจิบชิวๆครับ
นี่ทำอะไรเนี่ย จีบอะไรอ่ะ
อืม ไม่โตไงไม่รู้จักไงหากินเหล้ากินลุงกินเหล้ามั้งนะ
ไม่เอาอ่ะ
เฮียนึกว่าหกไอ้สัตว์
แล้วนี่นั่งจิบแล้วแบบหาคุยกับสาวอะไรเงี้ย
อืม ก็หาตอนแรกก็คือหา PR ออนไลน์อยู่แบบในแอปเนี้ยมันมีปะ ก็คือแบบเลื่อนเลื่อนหาหญิงเงี้ยแล้วแบบ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นน่ะ
นัด
อ๋อแล้วก็แบบ
เจออะไรเงี้ยหลอกเซิง
แล้วก็จิบยังไงนะ
แบบ
ไหนจิบ
สมมติเมียเล่นอยู่ใช่ไหม
ไอ้แล้วบอกกินเหล้าที่อะไรกูดมเคมีควยอะไรเปล่าเย้
โอ้สภาพดมเคเฮ้ย กูว่ามึงทุกอย่างอ่ะไม่ใช่แค่เคอ่ะ
เอาอะไรบ้างอะน่ะ
สภาพมึงอ่ะ ก็คือสมมติว่าเมีย เองเล่นเงี้ย เล่นแอปเนี้ย
ไม่เห็นรอยนี้ปะเนี่ยกูโดนมีดแทงมาด้วยเนี่ย
โอ้ คลอดลูกเหรอคลอดลูกเหรอนั่นอ่ะ
คลอดลูกคนบอกคลอดลูก
คือกูแทงโดนแทง
ไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ย
กูว่าแล้วรอยท้องเงี้ย
คือตรงเนี้ยกูโดนแทงอ่ะแบบรอยมีดแทงอ่ะ
โดนแทงอ่ะ
นี่ไงโดนไอ้นี่กูไง
แบบกูแบบไปรบมาไปต่อยอ่ะ
โดนไอ้นี่กูไง
มึง
มีเรื่องอ่ะ
อันนั้นมึงเอาไว้ขุดตรงกลางฟันมึงน่ะเอาไว้ขุดตรงกลาง
เอาง่ายๆมีดนั้นน้อยคือกูแบบไปมีเรื่องมากูโดนแทงอ่ะตรงเนี้ยแบบ
โดน มึงไม่มึงว่าบอกเขาไปเลยโดนกูแทง
โดนแทงอ่ะทะลุอ่ะทะลุอ่ะทะลุข้างหลังอ่ะแล้วกูก็ดึงมีดออกมา
บอกไปเลย
มันบอกว่าบอกเขาไปเลยว่าพี่โดนมันแทง
สุบกูก็แทงต่ออ่ะ โอ้ยมโนไอ้เหี้ยวันนี้กูเอง
ไอ้เหี้ย มึงขนาดมึงยังมโนเลยการ์ตูนเหี้ยเลยเอาซามูไรแทง
ขนาดมึงมโนเลย
มโนเหี้ยอะไรกูโดนแทงจริงแล้ววันนั้นอ่ะกูมีเรื่องใช่ปะ
ท้องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
กูโดนแทงปุ๊บกูก็หยิบมีดมาเลยปุ๊บ
อืม
กูแทงแม่งปับปับปับ
อืม
ตาย
จริงเหรอ
จริง
โอ้มุดลมไหม
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้แล้วอย่างงี้ต้องไปหาหมอไหมอะ
เออไม่ได้ปิดอ่ะเนี่ย
ไปทำไมอ่ะคือแบบที่บ้านมีเม็ดกิฟไง
ไม่ ไม่ก็ต้องฮะ
พันแผลซะ
โอเครู้เรื่อง เออ เดี๋ยวหมอรับยาหน่อยนะช่องสาม
เฮ้ยอะไรอ่ะขวามืออ่ะ ตรงนั้นอ่ะอะไรตรงไอ้นี่ไม่เอาสาระขวามือตรงนู้นอ่ะ
อะไร อะไรวะ
ข้างหลังอ่ะหันหน้าหันหลังไปดิที่นี่โคตรเชื่อง
5 minutes later.
ฮะ
อ้าว มึงอีกแล้วเหรอ
เจออีกแล้ว
เอามาหน่อยวะพี่
วู้ ไหนใครพี่ต๊อดอ่ะมาดิพี่ต๊อดคิดถึงอ่ะ พี่ต๊อดขอปันๆแล้ว
นี่ดูพี่ตติมีแบงค์อะไร
เยดโดแบงค์20เอาไม่ทำอะไรครับเนี่ย
มีเปล่ามีหรือเปล่า เอาไปเปิดเค
ไม่มีครับแต่มีเป็นถุงอ่ะ
บอกมีเป็นถุง
มีเป็นคัตตันอ่ะ
คัตตอนวะ
ไอเฮ้ยเอาดีฉีกเงินเล่นเลยไงรวยเกิน
ใช่ฉีกกันเล่นเลยอยู่นี่ฉีกกันเล่นกัน
เชี่ย ใครจะไหวอ่ะรวยเกินฉีกเงินเล่นเลยอ่ะใครจะไหวอ่ะ
ธรรมดา บัตรเครดิตอยู่หน้าคอมหมดอะ
เอ๊ะ บทสดเหรอ
ไม่ใช่ เอามากดนะเอามาอย่างเงี้ย
เอ๊ะยอมอ่ะ
อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะโชว์เลยว่ะ พวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยชอบให้กูโชว์อ่ะเป็นเหี้ยอะไรมากปะ
ที่รักแมวพี่อ่างเปาหายไปไหน
ที่รักที่รักแก
ที่รักขี้อะไรเขาบอกคีระ
อ๋อเหรอ
เออ
ได้ยินว่าที่รัก
อย่างเอออะ
มันมีป้าตัวขาวตอนแรก
ที่รักค่ะอันนั้นอยู่ตรงไหนเหรอคะ ที่ดูดซ่วมอะค่ะ
เอาไปดูดปากมึงอะ
ชักโครกอะ อยู่เฉยๆใช้สมาธิ
เฮ้ย
ไปวอถุงห่อหลายตัว
ทำมึงก็ยังทำผิดเลยไอ้เหี้ย
แต่เย็นดิควาย
ขอลาก
มั่วใครเขาบ่นอย่างนี้เออเขาบ่นใส่แบงค์อย่าเออ
มึงเอาเลย
อย่าเอออย่าเออ
เอากูได้หมดนะ ควายตรงนี้ก็ได้โง่
ได้เฮียอะไรไม่ได้เอออันนี้แป้ง
ควาย
อ่ะดมดิอ่ะดมดมดมอ่ะดมดม
โค ตรโง่เลยควาย
ดมดมอ่ะดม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  โอ้ยเฮียทรงแป้งไง
ลืมเคลียร์จมูกไอ้เหี้ย
เล่นแป้งไงวัยรุ่นเล่นแป้งไง
ลืมเคลียร์จมูกว่ะ โหขี้มูกออกมาเต็มเลยสัตว์
ร้องอีกแล้ว
เออฆ่าแม่งดิไอ้สัตว์
จะเอาอะไรอะไรฮะไม่ จับแกให้สัตว์
ร้องเหี้ยอะไรไอ้แมวเหี้ยบอกไป
เห็นมึงดูกูอะของจริง
บีบคอแมวโชว์ stream ดิ
อะไร
เออ บีบคอแมวให้ตายดิ
ปัญญาอ่อนใครเขาไม่ทำ
มึงในโคตรเหี้ยอะไรถ้าทำอ่ะ เอาหูฟังเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
หูฟังหลุดหูฟัง
ไม่ได้ยิน
เอา ฮัลโหล
โอ้ <laughs> ไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
พ่อมึงตายหน้าหือควยไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
ไอ้ควายแมววางยาไปแล้วน่ะร้องแมวน่ะ
ฮัลโหลได้ยินยัง เอา